สิ่งที่เขาหลงไหลในตัวคุณ เรามาดูนะคะว่าตอนนี้เขาหลงไหลอะไรในตัวคุณ หลงรักอะไรในตัวคุณใน EP ที่ 4 นะคะ มาดูว่าวันนี้เป็นคู่ของใคร พลังงานของใครกันบ้างนะคะ มาดูพร้อมๆกันนะคะ ไพ่3ใบค่ะ ขอพลังงานที่เกี่ยวข้อง3ใบค่ะ พลังงานใบแรกที่หล่นออกมานะคะ ไพ่6ดาบ ไพ่ของคนธาตุลมมิถุนตุลกุม พลังงานใบที่2ค่ะ ไพ่ The World อาจจะเป็นคนไกลที่อยู่ห่างไกลกัน อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษา พลังงานของคนธาตุดินพฤษภกันมังกร ตอนนี้นะคะ คนที่ดูคลิปนี้นะ ไม่ว่าจะใครก็แล้วแต่ที่มาเจอคลิปนี้แล้วดูคลิปนี้เห็นคลิปนี้ พลังงานของคุณนะคะ แล้วพรุ่งนี้วันที่ 8 นะ ให้อธิษฐานไว้นะคะ พลังงานของคุณเป็นมีโชค มีโชคจากการเดินทาง หรือถ้าคุณไม่ได้เดินทาง คุณก็มีโชคอยู่ดี เพราะพลังงานไพ่ The World ขึ้น ไพ่1เหรียญขึ้น คุณพลังงานจักรวาลกำลังจะมอบโชคใหญ่ พลังงานจักรวาลกำลังเปิดทางให้คุณนะคะ ไพ่หกดาบ เป็นไพ่ของการตัดสินใจที่จะเดินทาง การตัดสินใจที่จะเปลี่ยนแปลงที่จะเดินทาง การตัดสินใจที่จะร่วมธุรกิจนะคะ ถ้าทางหน้าที่การงานความหมายไพ่เป็นแบบนั้น แต่ถ้าความรักก็คือการตัดสินใจที่จะเป็นคู่อยู่กับคนนี้ หรือว่าเลือกคนนี้เป็นคู่ชีวิตนะคะ ถ้าเป็นในทางของทางการเงินคือตัดสินใจทำอะไรสักสิ่งสักอย่าง ตัดสินใจรับโชค ตัดสินใจ เป็นคนที่จะโชคดีอ่ะ ตัดสินใจที่จะเปิดรับโชคลาภวาสนา คือการเปลี่ยนแปลง พลังงานเนี้ยไพ่ The World ขึ้นมาพร้อมกับ1เหรียญ แล้วใกล้วันที่8 คือวันพรุ่งนี้เป็นพลังงานดีมากๆ จักรวาลมอบโชคให้กับคุณ เป็นโชคก้อนใหญ่ ได้มาแบบฟลุกฟลุก เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้อธิษฐานซะ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินมาจากทุกทิศทุกทาง อย่างรวดเร็วและง่ายดาย ราวกับปาฏิหาริย์ บอกตัวเองแบบนี้ค่ะ จำได้ไหม พูดแบบนี้เลย พรุ่งนี้นะคะ คุณมีเวลาแค่ 24 ชั่วโมง คุณจะพูดอะไรเรื่องราวดีๆ ชีวิตที่คุณปรารถนาความฝันที่คุณอยากได้ พรุ่งนี้ 24 ชั่วโมง ทำจังหวะไหนช่วงไหนก็ได้ จังหวะเวลาที่ดีที่สุดก็คือ 6 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม แล้วยิ่งนั่งภาวนาจิต พี่เมย์บอกเคล็ดลับไปแล้ว วันนี้ขอพูดอีกหน่อยด้วยความรักจากหัวใจที่อยากให้ทุกคนเจอแต่เรื่องราวดีๆ ให้มีชีวิตที่ดีและมีความสุขเนี่ยค่ะ พี่เมย์จะบอก พลังงานของคุณจักรวาลมอบโชคลาภก้อนใหญ่ให้คุณ ภาวนาแบบนี้นะคะ พรุ่งนี้วิธีการทำนะคะ ให้คุณอยู่ในสมาธิที่จิตสงบก่อนนอนก็ได้นะคะ ก่อนนอนคุณจะนอนสมาธิก็ได้นะคะ ก่อนนอนคืนวันพรุ่งนี้นะ วันที่ 8 หลังจากเลิกงานมาแล้วอาบน้ำทำอะไร หาที่สงบสงบหรือก่อนนอนนะคะ ให้หายใจเข้าออกลึกๆ 3 ครั้งเคลียร์พลังงานให้ตัวเองให้จิตว่างให้พลังงานให้ตัวเองรู้สึกว่าเบาสบายนะคะ ให้รู้สึกว่าผ่อนคลายมากที่สุด จังหวะนั้นแหละนะคะ ให้ดึงลมหายใจเข้า ลองทดสอบก่อนนะ ลองหลับตาแล้วลองหายใจดูนะคะ หายใจเข้าให้ท้องป่อง พลังงานลมจะอยู่ที่ท้องถูกไหมคะ พลังงานลมอยู่ที่ท้อง ถ้าคุณไม่เคยสังเกตลมหายใจของคุณ คุณก็จะอยู่ลมหายใจของคุณจะหายใจเข้าออก ท้องก็จะ กระเพื่อมอยู่แบบนั้น โดยที่คุณไม่ได้ดึงลมหายใจมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ พี่เมย์จะบอกวิธีการอธิษฐานจิตให้ดึงลมหายใจจากท้องขึ้นมาค่ะ ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ยืดขึ้นมา จากท้องขึ้นมาตรงลิ้นปี่ ขึ้นมาตรงหน้าอก เอามาหยุดไว้ที่หัวใจ เอามาหยุดไว้ที่หัวใจ หายใจเข้าออกแล้วมาหยุดไว้ที่หัวใจ หายใจเข้ามาหยุดไว้ที่หัวใจ หายใจออก หายใจเข้าใหม่ ท้องป่องมาหยุดที่หัวใจ นี่คือวิธีการอธิษฐานด้วยใจ ด้วยพลังงานแห่งความรัก ด้วยพลังงานแห่งไฟฟ้าสถิตในหัวใจ คุณรู้ไหมการพลังงานเนี่ยเป็นการภาวนาจิตด้วยความรัก ด้วยความสำนึกรู้คุณ ด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ของคุณ เป็นพลังงานที่คุณอธิษฐานจิตได้อย่าง พลังได้ทรงพลังมากๆนะคะ และวิธีการอีก นี่ขั้นที่1นะ บอกด้วยนะคะว่าฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินจากทุกทิศทุกทางอย่างรวดเร็วและง่ายดายราวกับปาฏิหาริย์ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ พูดแบบนี้นะคะจำถ้อยคำไว้ถ้าจำไม่ได้เดี๋ยวย้อนกลับนะคะ pause วิดีโอย้อนกลับไปแล้วก็จดนะคะ เสร็จแล้วปุ๊บ นั่นคือคำอธิษฐานนะคะ ดึงลมหายใจขึ้นมาหยุดอยู่ตรงที่หัวใจ เสร็จแล้วปุ๊บจินตนาการค่ะ นึกภาพไว้เลย ว่าได้เงินมาแล้วเอาไปทำอะไร ซื้อรถคันใหม่ ขับรถคันใหม่อยู่ หรือไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ให้เอาที่แบบว่าได้เงินมาแล้วอะแล้วไปทำอะไร เหมือนคุณได้มาแล้วแล้วคุณไปทำอะไร เอาภาพที่คุณได้เงินแล้วน่ะ เป็นภาพนั้นน่ะ จินตนาการตอนที่คุณภาวนาจิตนะคะ จินตนาการแล้วรู้สึกมีความสุขอย่างมากมายว่าคุณได้แล้วอะแล้วคุณไปเที่ยวต่างประเทศ ไปเที่ยวญี่ปุ่น ไปเที่ยวอิตาลี ไปเที่ยวกรีซ อย่างนี้นะคะ แล้วคุณให้รู้สึกว่ามีความสุขเบิกบาน 7 วินาที จินตนาการแล้วมีความรู้สึกอะ7 วินาที นั่นแหละ อันนี้คือข้อ2นะ วิธีการที่ภาวนาจิตอย่างถูกต้อง แล้วคุณจะได้อย่างที่สิ่งที่คุณอยากได้ แล้วเดี๋ยวพี่เมย์จะบอกต่อนะคะ นี่คือข้อที่2 ข้อที่1ก็คือ คำพูดก่อน ข้อที่2จินตนาการแล้วก็รู้สึกว่าเบิกบานมีความสุข 7 วินาที ดึงภาพนั้นไว้แค่7 วินาที รู้สึกมีความสุขเหลือเกิน รู้สึกว่าตัวเองมีความสุขเบิกบานใจได้มาแล้วน่ะ อ่ะฮะ เสร็จแล้วปุ๊บนะคะ ก่อนจะหลับไป พอจินตนาการเสร็จแล้วปุ๊บ 7 วิให้พูดดังต่อไปนี้ คำพูดนี้สำคัญนะคะ จดนะคะ ขอบคุณจักรวาล ที่ทำให้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีกว่านี้ ได้บังเกิดขึ้น กับชีวิตของฉันเรียบร้อยแล้ว พูดแบบนี้ นะคะ นั่นคือจบอธิษฐานแล้วก็หลับไปกับคำอธิษฐานนี้ ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน จากทุกทิศทุกทางได้อย่างง่ายดายและรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์จินตนาการแล้วก็รู้สึกมีความสุขเบิกบาน แล้วก็พูดว่าขอบคุณจักรวาล ที่ทำให้สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีกว่านี้ได้บังเกิดขึ้น กับชีวิตของฉันเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณ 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 หลับไป นั่นคือการอธิษฐานจิต พี่เมย์บอกไปแล้วนะ อย่าลืมทำนะคะ แล้วคุณจะได้ แล้วทีนี้ต้องทำยังไงต่อ รักษาพลังงานตัวเองเพื่อรับโชค อยู่ในพลังงานบวก มีความสุข มีความสุขเบิกบาน ไม่คิดลบ ไม่กังวล ไม่ลังเล ไม่สงสัย ไว้วางใจเดี๋ยวก็มา เวลาคุณเผลอๆคุณจะได้นะคะ นั่นคือ divine timing เวลาอันศักดิ์สิทธิ์ เวลาที่เหมาะสม เวลาที่ใช่ จงทำไป จงเพียรภาวนา ทำไปนะคะ ยิ่งทำทุกวันยิ่งดี นี่คือวันนี้นะ เพราะว่าอะไรทำไมพี่เมย์ถึงบอกว่าอยากบอกอยากให้ พี่เมย์รู้ว่าทุกคนต้องการเป็นคนที่มีความมั่งคั่งร่ำรวย แล้วทุกอย่างดีหมด พลังงานของคุณก็จะไร้กังวล มีอารมณ์แห่งความมั่นคง มีความสุข อยากจะทำอะไรคุณก็ได้ทำ นั่นแหละนะคะ จงใช้ชีวิตแบบนั้น ภาวนาซะพรุ่งนี้วันที่ 8 พลังงานดีมากๆ ไปทำนะคะ ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันต่อเขาหลงไหลอะไรในตัวคุณนะคะ แล้วเขาคนนั้นขอบุคลิกลักษณะของเขาคนนั้นภาพรวมบุคลิกลักษณะ1ใบนะคะ ขอรายละเอียดบุคลิกลักษณะของเขา1ใบค่ะ เป็นเด็กด้วยนะ เด็กถือดาบนะคะ อาจจะมีอายุน้อยกว่าคุณ หรือคุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขาก็ได้ไพ่อาจจะสลับกัน ไว้เวอร์ซ่าได้ หรือถ้าเขาเป็นผู้ใหญ่แล้วนะคะ อาจจะมีอารมณ์แห่งความเป็นเด็ก ความสนุกสนาน ความร่าเริง สดใสแจ่มใส หรือบางครั้งบางเวลา เป็นคนที่ชอบให้คุณ spoil เขาอะแบบเด็กๆอะไรเงี้ย เอาแต่ใจอะไรอย่างนี้ นั่นคือพลังงานของเขา แต่เขาเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมากๆ แล้วหน้าตาดี บุคลิกดีนะคะ เป็นคนที่พูดจาฉะฉาน เป็นคนที่พูดจามีไหวพริบ นะคะ นั่นคือบุคลิกลักษณะตัวตนของเขานะคะ คนนี้เป็นคนที่ไม่ชอบการโกหกด้วย เป็นคนรักความยุติธรรม นะ แล้วก็เป็นคนรักษาสัญญารักษาคำพูด นั่นคือบุคลิกลักษณะของเขา ทีนี้เรามาดูว่าเขาหลงไหลหลงรักอะไรในตัวคุณนะคะ มาดูพลังงานกันว่า เขาหลงรักหลงไหลอะไรในตัวคุณ ไพ่ขึ้นมาเป็นคิงถือไม้เท้า เขาหลงไหลในความที่คุณเป็นคนเก่งในการทำงาน มี passion กับการทำงาน เป็นคนทำงานรวดเร็ว เป็นคนพูดตรงไปตรงมา ไม่เกรงกลัวใคร เป็นคนพูดจาโผงผาง คือคิดยังไงพูดแบบนั้น กล้าพูดกล้าแสดงออก เขาชอบ แล้วคุณเป็นคนที่ ทำนู่นนี่นั่นอยู่เสมอ hyper อะอยู่นิ่งไม่เป็น เป็นคน alert ตลอดเวลา เป็นคนชอบเรียนรู้อ่ะไพ่เด็กขึ้นมาอีกแล้ว ไพ่ขึ้นมาเนี่ยเป็นรักต่างวัยแน่นอนเลยนะคะ เขาชอบความเป็นเด็กของคุณด้วย เขาอาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบบุคลิกลักษณะของเขา เขาก็เป็นเด็กแล้วก็เขาชอบในความเป็นเด็กของคุณด้วยนะคะ อารมณ์แห่งความเป็นเด็กแล้วอยู่ด้วยกันแล้วแบบมีความสุขสนุกสนานอย่างนี้นะคะ เป็นอารมณ์แห่งการเบิกบานแบบสดใส นะ แล้วก็มีความรักที่แบบว่า ด้วยอารมณ์ความเป็นเด็กเนี่ย คุณอาจจะยังไม่พร้อมในการพัฒนาความสัมพันธ์ แต่คนคนนี้รักในอารมณ์สดใสความเป็นเด็กร่าเริงแจ่มใสของคุณนะคะ อารมณ์ของคุณน่ะมันทำให้พลังงานของเขาลื่นไหล เขาชอบในตัวตนของคุณ แล้วก็รัก ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The Lover รักครั้งนี้เขารู้สึกว่ารักมันสดใสจังเลย เหมือนเทวดานางฟ้าอวยพรความรัก รู้สึกว่าโชคดี มีความรักกับคุณแล้วรู้สึกมันมีความสุขสนุกสนาน มันกลับเป็นหนุ่มกลับเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่ง เวลามีความรักแล้วรู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กไร้เดียงสาที่มีความรัก เหมือนกลับไปเป็น 14 อีกครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ มันมีพลังแห่งอารมณ์ความรู้สึกของวัยรุ่น มีความสุขสนุกสนาน นั่นคืออารมณ์ความรู้สึกที่เขาชอบ แล้วเขาหลงรักหลงไหลอะไรในตัวคุณ เขาชอบในการที่คุณน่ะ เป็นคนที่มีจังหวะเวลาอยู่กับตัวเองแล้วพัฒนาตัวเองในความเงียบของคุณน่ะ เขารู้ว่าเมื่อไหร่ที่คุณอยู่กับตัวเองอยู่ในความเงียบ คุณจะทำอะไรสักอย่างที่เป็นการพัฒนาตัวเอง เขารู้นะคะ เส้นผมคัน อะไร <laughs> อะไรของพี่เมย์ เขาชอบในคุณเงียบอะเขารู้พลังงานความเงียบของคุณคือการพัฒนาตัวเอง เพื่อที่เติบโต แล้วเขาก็รู้ด้วย เขาไว้วางใจในตัวคุณอะเพราะเขารู้จักคุณดีอะเขารักในตัวคุณเขาชื่นชอบชื่นชมว่าคุณเป็นคนที่ไม่หยุดนิ่ง ถึงแม้คุณจะเงียบเนี่ยเขารู้ได้เลย คิดทำอะไรสักอย่างแน่ๆเลยในการที่จะพัฒนาตัวเองแล้วก็บอกมันเป็น moment ที่แบบว่าจะมีอะไรพัฒนาปรับปรุงตัวเองใหม่ๆให้เซอร์ไพรส์เขาตลอดเวลาอะไรอย่างนี้ แล้วก็โอ้แล้วก็พลังงานของคุณน่ะ ในความเงียบของคุณคือคุณพัฒนาแล้วก็เติบโตไปขึ้นเรื่อยๆแล้วเป็นคนที่แบบ มีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วตอนนี้เขามองว่าคุณน่ะเป็น The Empress คือคนที่เขาจะไม่ปล่อยคุณไปอ่ะ เขาอ่ะจะกอดจะเก็บคุณไว้กับตัวตนของเขา เขาจะอยู่กับคุณไปจนตายเลยเนี่ย เขาจะอยู่กับคุณ เขาจะแต่งงานกับคุณ เขาจะไม่แต่งกับใคร คุณคนเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงเป็นชายนะคะ คนคนนี้เขาจะรักในตัวตนของคุณ เขามองว่าคุณเป็นคนที่พัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วทำอะไรใหม่ๆอยู่ตลอดเวลา มีพลังงานใหม่ๆ มีความกระตือรือร้น แล้วก็เป็นคนที่รักที่จะทำอะไรใหม่ๆ ไปในที่ใหม่ๆ พบปะผู้คนใหม่ๆ พัฒนาตัวเอง ทำอะไรใหม่ๆอยู่เสมอ มีไอเดียใหม่ๆสร้างสรรค์ นั่นคือสิ่งที่เขาชอบนะคะ คุณมี passion กับสิ่งใหม่ๆนะคะ นั่นคือเขาชอบตัวตนของคนเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็ชอบการเดินทางด้วยนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่8ดาบ ในจังหวะเวลาที่คุณนะคะ บางครั้งบางคราว พลังงาน8ดาบ คือการที่ติดอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณก็ไม่ได้โศกเศร้าเสียใจหรืออะไรเลย เพราะพลังงานของคุณอะ คุณจะมองว่าโอ๊ยไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไป อารมณ์ความเป็นเด็กสนุก อารมณ์ของความเป็นเด็กนะคะ ที่มีความสุขสนุกสนานอะ มันจะพาให้คุณเขาเรียกว่าพออารมณ์ของคุณน่ะมีความเบิกบานน่ะ คุณสามารถปลดล็อกตัวคุณเองได้อะ เหมือนพลังงานของคุณน่ะ เวลาคุณมี8ดาบขึ้นมาอย่างเงี้ย มีเรื่องราว8ดาบขึ้นมาบางครั้ง อารมณ์ความเป็นเด็กของคุณน่ะ อารมณ์ที่แบบว่าสดใสร่าเริงของคุณน่ะ มันทำให้พลังงานเนี้ยปลดล็อกได้ แล้วบางทีอ่ะ มันเกิดไปพอมีความสุขแล้วอารมณ์ดี พออารมณ์ดีแล้วกลายเป็นว่า มีสมาธิ มีสติ สติมาปัญญาเกิด แล้วบางทีอารมณ์ดีหรือการพูดของคุณหรือการสื่อสารกับคุณน่ะ มันมีแนวทางทำให้เขาอ่ะ สามารถที่จะมองเห็นทิศทาง แล้วก็ปลดล็อกตัวเองจากพันธนาการต่างๆ ที่เขามองว่ามันเป็นปัญหา มันเป็นพลังงานที่แบบว่า พลังงานของคุณน่ะเป็นพลังงานที่ดีมากๆที่เขาชื่นชอบในตัวคุณ แล้วคุณเป็นคนที่ ไม่สนไม่แคร์กับสิ่งที่เป็นอุปสรรคขวากหนามปัญหา คุณจะรักษาพลังงานของคุณมีความสุขได้ตลอดเวลา แล้วคุณก็จะมองว่าเดี๋ยวมันก็ผ่านไป เขาได้เรียนรู้จากคุณ เรียนรู้บางทีคุณก็แบบว่าไม่สนใจไม่แคร์บางทีก็แบบว่าบางทีมันเป็นเรื่องสำคัญคุณก็แบบ คุณใจเย็นมากๆในพลังงานของคุณนะคะ เป็นเด็กถือถ้วย พลังงานแห่งน้ำ พลังงานแห่งความใจเย็น พลังงานแห่งความแบบว่า ไม่รีบร้อน แล้วมันก็ทำให้คุณน่ะบริหารจัดการหรือเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเขานะคะ นั่นคือพลังงานที่เขาชื่นชอบชื่นชมในตัวคุณนะคะ พลังงานขึ้นมาเป็นไพ่เดอะฟูลคุณมีความสุขสนุกสนานกับตัวเองแม้กระทั่งว่าในจังหวะเวลาที่เขาจะยุ่งกับการทำงานหรืออะไรก็แล้วแต่ในจังหวะเวลาที่เขาอาจจะไม่มีเวลาให้ คุณก็ไม่ได้ไปเรียกร้องหรือว่าร้องขอ หรือว่าไปเกาะติดเขามากกันเกินไป คุณมีอิสระในตัวเอง คุณมีความสุขได้ด้วยตัวเอง คุณอยู่ในที่ของคุณนะคะ อย่างมีความสุขนะคะ มันเปรียบเสมือนของการที่จังหวะเวลาที่คุณอยู่คนเดียวอะนะคะ มีพื้นที่ของตัวเองคนเดียวอะเหมือนจังหวะเวลาเนี้ย คือแบบว่าแฟนไม่อยู่ฉันก็เป็นโสดอะ <laughs> แมวไม่อยู่หนูร่าเริงอะอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมีจังหวะเวลาที่ดูแลตัวเองได้มีความสุขนะคะ ไม่ได้ไปเกาะติดแฟนจนเกินไปนะคะ ไม่ต้องการแบบว่าให้ เขาเอามาเอาใจใส่ดูแลกันแบบว่าตลอดเวลาอะไรเข้าอกเข้าใจ คุณเป็นคนเข้าอกเข้าใจให้เวลานะคะ นั่นคือแบบว่าเลิศเลอ perfect นะสิ่งที่เขาชอบในตัวตนของคุณนะคะ แล้วพลังงานของคุณไพ่ขึ้นมา ในจังหวะเวลาที่แบบว่าบางครั้งบางคราวนะคะ คุณจะเป็นคนเงียบในจังหวะเวลาที่ เวลาทะเลาะกันแล้วคุณก็จะไม่ทะเลาะไม่ทะเลาะเบาะแว้งกับเขาไม่ต่อปากต่อคำอ่ะ คุณจะเงียบ คุณจะเฉย แล้วคุณก็จะปล่อยผ่าน แล้วคุณก็จะอารมณ์เย็น พลังงานของคุณคุณจะอยู่กับตัวเอง เวลาที่มีความขัดแย้งเกิดขึ้น5ไม้เท้าขึ้นมานะคะ คุณก็จะใช้ความเงียบ แล้วเขาก็จะรู้แล้วว่าพลังงานของคุณตอนนี้ คุณจะอยู่ในโหมดของความเงียบ แล้วคุณก็จะอารมณ์เย็น แล้วคุณก็จะกลับมาคุยกับเขาเอง นั่นคือสิ่งที่เขาชอบ และทุกคนพี่เมย์จะบอกว่าเนี่ยมันเป็นอะไรที่ดีมากๆ เวลาทะเลาะเบาะแว้งกันแล้ว คุณนะคะ พยายามที่จะอารมณ์เย็นอะแล้วก็ไม่ต่อปากต่อคำอะไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้คุยกันทีหลัง จังหวะเวลาเนี้ยมันมีความขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ย คุณก็เปลี่ยนอารมณ์ของตัวตนของคุณนะคะ แล้วคุณก็ไปอยู่ในที่เงียบๆของคุณ แล้วคุณก็กลับมาใหม่ ด้วยสติอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอะไรที่แบบว่า มันดีอ่ะ มาดูกันต่อนะคะ แล้วพลังงาน The Magician นะคะไพ่ใบสุดท้ายขึ้นมา เป็นพลังงานของ The Magician คือคุณเป็นคนที่ไม่เคยยอมแพ้กับอะไรใด ๆ เลย เป็นคนที่ต่อสู้ฝ่าฟันกับทุกๆเรื่อง แล้วเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองอะพลังงานของเขาเขาบอกว่าอะไรคะ คุณเป็นคนที่อยู่คนเดียวได้เก่ง คำนี้คืออะไร อยู่คนเดียวได้เก่งคือ ไม่จำเป็นต้องเกาะติดกับแฟนนะคะ มีแฟนคือเรามาแชร์พื้นที่ เขาเรียกว่าอะไร แชร์พื้นที่ด้วยกัน แชร์ความสุขด้วยกันนะคะ แบ่งปัน ดูแล เคียงข้าง เข้าอกเข้าใจใส่ใจ แต่ในจังหวะที่แบบว่าอีกคนไม่มีเวลาคุณก็ดูแลตัวเองได้ ไม่เป็นไร เธอไม่มีเวลา เธอก็ทำภารกิจหน้าที่ของเธอไป ฉันก็ใช้เวลาของฉัน อยู่อย่างเข้าอกเข้าใจ มีเวลาก็ใช้เวลาด้วยกัน ไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไร ฉันดูแลตัวเองได้ อะไรอย่างเงี้ย เป็นอะไรที่สุดยอดมาก แล้วคุณเป็นคนที่ ปรับตัวมีความ balance พลังงานได้ดี The Magician ก็คือ balance พลังงานในทุกๆด้านได้ดีนะคะ อารมณ์ความรู้สึก ความเมตตาปราณี ความอ่อนไหว ความฮึดสู้ ความเฉลียวฉลาดนะคะ การกระตือรือร้น ความอดทน คือ balance ได้ทุกสิ่งอะ คุณเป็นคนที่แบบว่า balance ได้ทุกอย่างในตัวตนของคุณ พลังงานของคุณสามารถที่จะ เป็นคนที่เข้าอกเข้าใจนะคะ มันเลยกลายเป็นว่าอยู่ด้วยแล้วแบบสบายใจอะไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขารู้ว่า เขากับคุณจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดี พลังงานของเขาอะเขาหลงไหลเขาหลงรักในตัวคุณแบบนั้น ที่คุณเป็นคนมีเหตุผล แล้วก็เป็นคนที่อยู่ด้วยแล้วมันมีแต่พลังงานดีๆ เวลาทะเลาะกัน มันก็จะเปลี่ยนโหมดไปเป็นพลังงานแบบว่า เออไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาไว้คุยกันทีหลังอะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เงียบของฉันไป ฉันขอไปทำนู่นนี่นั่น แล้วคุณก็เงียบไปแล้วกลับมาค่อยคุยกันใหม่ มันเป็นพลังงานที่แบบว่า มันไหลลื่น มันไม่มีพลังงานของการที่แบบว่าปะทะ นะคะ เขาเรียกว่ารู้จังหวะเวลา รู้จักใช้ความ balance ของพลังงานให้เป็นประโยชน์ รู้จังหวะไหนควรเงียบ รู้จังหวะไหนควรพูด รู้จังหวะไหนควรเข้าใจ รู้ว่าจังหวะไหนควรอยู่คนเดียวดูแลตัวเอง มันก็เลยเป็นความราบรื่น มันก็เลยความรักเป็น the world อันนี้พูดถึงความรัก คือแบบว่าเป็นโลกทั้งใบ เป็นโลกที่สดใส เป็นโลกแห่งความโชคดี มีคุณแล้วโชคดี มีคุณในชีวิตได้รักคุณแล้วโชคดี ยิ่งมีคุณยิ่งโชคดี อย่างนี้เลยนะคะ นั่นคือพลังงานของเขาที่หลงรักและหลงไหลในตัวคุณ ทีนี้เรามาดูไพ่ Romance Angel นะคะ ว่าไพ่ Romance Angel จะอธิบายเพิ่มเติมว่าอย่างไรนะคะ มาดูกันค่ะ ไพ่บอกว่าอะไรคะ Healing Family Issue นะคะ มันอาจจะมีพลังงานนะคะ เกี่ยวกับคนในครอบครัวที่เข้ามาเกี่ยวข้องนะคะกับพลังงานความสัมพันธ์ของคุณนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามันมีพลังงานเหล่านี้ก็ต้องแก้ไขพลังงานนะคะให้พลังงานเหล่านี้เขาเรียกว่าให้ผ่านพ้นไปแล้วความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นคู่รักที่ได้แต่งงาน ได้สมรสกันแน่นอน พลังงานดีๆคุณเป็นคู่แท้ เพราะว่าอะไร เพราะว่า The World ขึ้นนะคะหนึ่งเหรียญขึ้นด้วยไพ่แต่งงานขึ้นด้วยไพ่ The Lover ขึ้นด้วย The Empress ก็มา The Magician ก็มี โอ้โห เยอะมาดูกันต่อนะคะพลังงาน passion มีความหลงไหลกันสูงมากๆมีความหลงไหลกันสูงมากๆนะคะไพ่ใต้สำรับบอกว่าอะไร This could be the one คุณคือคนที่ใช่ของกันและกันอ่ะ นั่นแหละ ดีดี คลิปนี้ดีมากมาดูกันต่อ Free yourself first ถ้าตอนนี้ หรือตอนไหนก็แล้วแต่ถ้ามันมีเนี่ยคุณอ่ะพลังงานของคุณอ่ะดีเพราะว่าอะไรอย่างที่พี่เมย์อธิบาย8ดาบกับเด็กถือถ้วยอ่ะ คือพลังงานที่ ไม่ว่าจะเจอสถานการณ์อะไรไม่เคยจะมีทุกข์กับเขาเลยเพราะอะไร พลังงานของเด็กอ่ะคุณเข้าใจพลังงานของเด็กไหม ไม่ว่าจะเป็นอะไรเด็กเขาก็มีความสุขทั้งนั้นอ่ะเขาไม่ได้ใส่ใจอะไรนักหนาหรอกกับเด็กๆอ่ะ เด็กๆก็จะมีความสุขไปเรื่อยไม่ได้ใส่ใจอะไรมันไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพราะเขาไม่ได้คิดเยอะเด็กๆอ่ะหัวใจเขาบริสุทธิ์เขามีแต่ความสุขกับตัวเอง เขามีแต่เรื่องราวความสุขสนุกสนานในหัวใจของเขานั่นคือหัวใจแห่งรักอันบริสุทธิ์นะคะเด็กอ่ะเขายังไม่ได้มีประสบการณ์เอาอะไรเข้ามาแล้วมาคิดนู่นนี่นั่นต้องใช้พลังงานความคิดเหตุผลไม่มี เด็กๆเขาต้องการอะไรความสุขสังเกตสิเด็กอ่ะ อยากได้อะไรก็ทำตามใจตัวเองอ่ะอยากมีความสุข ไม่ได้อะไรต้องการก็บอกไม่ได้อ่ะ คือเด็กเขาต้องมีความสุขในตัวเองไงได้กินก็มีความสุขได้นอนอิ่มก็มีความสุขอย่างเงี้ยได้หัวเราะได้เบิกบานได้พูดคุยมีความสุขได้ทำอะไรตามใจตัวเองก็มีความสุขนั่นคือเด็กๆนะคะพลังงานของเด็กๆคือไม่คิดมาก free yourself ก็คือพลังงานแห่งการที่แบบว่าไม่เอาตัวเองไปพัวพันกับสิ่งที่มันเป็นอะไรที่ไม่สบายใจทั้งหลายเป็นอิสระเหมือนเด็กๆอ่ะ คือมีความสุขอยู่กับตัวเองอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าพลังงานเนี้ยเป็นพลังงานที่ดีมันก็เลยทำให้สิ่งที่เกิดขึ้นอ่ะจบลงอย่างได้อย่างรวดเร็วไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นพลังงานนั้นน่ะมันก็จะห่างไกลไปจากตัวคุณ มันจะจบอย่างโดยเร็วเพราะพลังงานของคุณมีความสุขแบบเด็กๆพลังงานความสุขคือพลังงานในทิศทางบวกเขาจะดึงดูดเรื่องราวดีๆเข้ามานั่นแหละคือไพ่นะคะอยากให้คุณนะคะ รักษาทิศทางพลังงานของตัวเองให้อยู่ในทิศทางที่เป็นพลังงานบวกอยู่เสมอ แล้วคุณจะเจอแต่เรื่องราวดีๆ นั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูข้อความที่เกี่ยวข้องนะคะว่า Love Message Oracle Card นะคะของกามเทพน้อย 5 ใบ ว่าเป็นข้อความของใคร อาจจะเป็นข้อความของคุณนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคุณหรือพลังงานของเขานะคะ มาดูข้อความที่เกี่ยวข้องพลังงานใบแรกบอกว่า เราไม่ควรไปไกลกว่านี้ คืออะไรเนี่ย พลังงานนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็น family issue อาจจะเป็นจังหวะเวลา ถ้ามันมีจังหวะเวลาแบบนี้ มันอาจจะมีแวบขึ้นมาแต่พลังงานนี้เป็นพลังงานลบนะคะ ถ้ามีในความคิดของคุณพี่เมย์แนะนำว่าอย่าให้มีพลังงานความคิดแบบนี้ ถ้าคุณคิดแบบนี้คุณจะได้แบบนี้ เพราะฉะนั้นให้ลบพลังงานนี้ไปนะคะมาดูกันต่อ พลังงานนะคะ เวลาเลือกฉันหรือสูญเสียฉัน ฉันไม่ใช่แผนสำรอง และไม่ใช่ทางเลือกที่3แน่นอน พลังงานนะคะ พลังงานมันอาจจะมีใครบางคนที่เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันเกี่ยวโยงนะคะ ในความสัมพันธ์ของคุณ บางจังหวะเวลานะคะ ถ้ามีการทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ อาจจะเป็นเขาที่จะพูดนะคะ หรือใช้คำพูดที่แบบว่า เราไม่ควรไปไกลกว่านี้ อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้ามันมีจังหวะเวลาแห่งความเข้าใจผิด มันอาจจะมีประโยคเหล่านี้เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณ เพราะฉะนั้นระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งและการใช้คำพูดให้ดีนะคะ ไพ่ใบนี้ฉันเกลียด คุณเกลียดฉันไหม เกลียดฉันไหม ทำไมต้องเกลียดกันด้วยอ่ะ พลังงานในความรักความสัมพันธ์มีความเป็นไปได้ถ้าเกิดทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ ให้ใช้เนี่ยคุณน่ะมาถูกทางแล้ว พี่เมย์ว่านี่น่าจะเป็นพลังงานของเขา เพราะว่าพลังงานของคุณน่ะสิ่งที่เขารักในตัวตนของคุณคือทะเลาะเบาะแว้งกันน่ะ คุณก็เงียบ คุณจัดการได้ดี นี่อาจจะเป็นพลังงานของเขาคนนั้น มาดูนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่ใจเย็น แล้วเขาอาจจะเป็นคนเนี่ยมุทะลุ อารมณ์แบบลมจะมาลมจะไปอะไรอย่างนี้พลังงานใบที่4อัตตาตัวตนของฉันพยายามหยุดฉันจากสิ่งที่ฉันต้องการจะทำ เขามีความสับสนในตัวเองนะคะ ลมเพลมพัดนะเป็นคนธาตุลมเนี่ยนะ <laughs> หรือธาตุลม ใช่เขาเป็นคนธาตุลมมิถุนตุลกุมด้วยเด็กถือดาบ พลังงานลมเพลมพัดแล้วแต่อารมณ์มาดูพลังงานของใบที่5นะคะ พลังงานใบที่5ว่าทุกครั้งที่โทรศัพท์ดังฉันหวังว่าจะเป็นคุณ เขาน่าจะบ้ารักคุณอ่ะ คนคนนี้นะ ขี้น้อยใจอะไรเงี้ย ขี้น้อยอกน้อยใจ อารมณ์เปลี่ยนแปลงเร็ว อารมณ์เปลี่ยนผันเร็วอ่ะ เป็นคนแบบเนี้ย คืออารมณ์แบบว่าเหมือนลมอ่ะ อารมณ์เหมือนลมใช่แล้วเขาธาตุลมนะคะธาตุลมก็จะแบบว่าอารมณ์เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วอะไรอย่างนี้นะคะ อาจจะมีงอน อาจจะมีทะเลาะกัน แล้วก็ใช้วาจาคำพูดด้วยความน้อยอกน้อยใจประชดประชัน อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นบุคลิกของเขาแหละ เพราะเขาว่าเป็นคนที่ใช้ อาจจะชอบใช้วาจาเชือดเฉือน อย่างนี้ก็เป็นได้นะ พลังงานของคนธาตุลมนะคะ ดาบเนี่ยก็คือ วาจาคำพูดอาจจะเป็นคนใช้คำพูดที่เฉลียวฉลาดหรือวาจาเชือดเฉือน ก็เป็นไปได้ กระทบกระเทียบเปรียบเปรยอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นนะคะ ฝีปากอ่ะ ประมาณนั้นนะคะ และนี่คือพลังงานนะคะ ของใครคนนั้นที่เขาชอบแล้วก็หลงไหลอะไรในตัวคุณ แต่ว่า เขาอะตัวเขาอะจะมีพลังงานที่เขาเรียกว่าอาจจะเป็นคนที่ปากไวเนาะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่แบบว่าปากไวใจเร็ว <laughs> แล้วคุณเป็นคนที่ใจเย็นนะ พลังงานของคุณ คุณเป็นคนที่ใจเย็นมากๆ แต่เขาอะเป็นคนที่แบบว่าลมจะมาลมจะไปแบบลมเพลมพัดอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เป็นอะไรที่แบบ balance กัน แล้วเขาชื่นชมชื่นชอบในตัวคุณที่คุณจัดการอารมณ์แล้วก็ดูแลตัวเองได้ดีนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากๆกับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่เมย์ด้วยการคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย